โบนัสข้อ 4 ข้อ 5 ผ่านไปแล้วเรามาดูข้อ 6 และข้อ 7 ต่อนะครับ ข้อ 6 โบนัส นะครับ สตาร์แมทชิ่ง นะครับ ทีมแข็งนะครับ ชั้นลูก นะครับ 100% นะครับ เรามาดูนะครับ ความหมายของคำว่าโบนัส สตาร์แมทชิ่ง ทีมแข็งชั้นลูก 100% แปลง่ายๆแบบนี้ครับ ลูกคือใครครับลูกก็คือคนที่เราไปแนะนำโดยตรงใช่ไหมครับ ทีมแข็งเราทราบแล้วทีมแข็งคิดโดยการ balance ทีมอ่อนนะครับ คำว่า 100% แปลว่า ลูกเรา นะครับ ได้รับโบนัสจากทีมแข็งเท่าไหร่ นะครับเราเองก็ได้เท่ากับลูกเรา นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ ให้เป็นลูกอันนี้ตัวเรานะครับ ลูก ได้โบนัสทีมแข็ง 50,000 บาท นะครับเราเองก็ได้ 50,000 บาท ลูกนะครับมีรายได้ โบนัสจากทีมแข็ง 100,000 บาท เราเองก็มีรายได้ 100,000 บาทเช่นกัน นะครับ แต่ เราย้อนกลับมาดูครับในโบนัสทีมแข็ง ทุกๆคนนะครับ ที่ทำธุรกิจ M-Star โดยใช้แผน สตาร์แมทชิ่ง ทุกๆคนได้รับโบนัสทีมแข็งสูงสุด ก็คือ 312,000 เพราะฉะนั้นลูกของเรานะฮะ เขามีสิทธิ์ที่จะรับรายได้ที่เป็นโบนัสทีมแข็งสูงสุด 312,000 เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น รายได้สูงสุดที่ได้รับ ลูกเรา ได้รับรายได้จากทีมแข็ง 312,000 เราเองก็รับรายได้ นะครับ 312,000 เช่นกัน ถ้าเรามีลูกสัก10คน นะครับ คูณเข้าไปดูสิครับ ก็3ล้านเสร็จแล้ว นะฮะ เอาละครับ เรามาดูข้อสุดท้ายคือข้อ7นะครับ โบนัส นะครับ สตาร์แมทชิ่ง นะครับ ทีมแข็ง ชั้นหลานนะครับ 50% ครับ แปลความหมายอย่างนี้ครับ หลานเราก็คือลูกเราไปแนะนำอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับนะทีมแข็งเราทราบละ คิดโดยการ balance ทีมอ่อนนะครับ 50% นะครับหมายความว่า หลานของเราได้รับโบนัสจากทีมแข็งเท่าไหร่ เรา รับครึ่งหนึ่งก็คือ 50% นะครับยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นหลาน อันนี้เป็นเรานะครับ หลาน ได้รับโบนัสจากทีมแข็ง 50,000 บาท นะครับเราเองรับเท่าไหร่ครับ เราเองรับ 25,000 นะครับ หลานรับ 100,000 ตัวอย่างนะครับ เราเองรับ 50,000 บาท นะครับ แต่ หลานเองนะฮะ เขามีรายได้สูงสุดจากทีมแข็ง 312,000 บาทเช่นกัน นี่คือแม็กซิมัมของเขาละนะครับ ทีนี้ ตัวเขาได้รับ 312,000 เราเอง รับเท่าไหร่ครับ 50% นะครับก็คือ 156,000 บาท เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วจำนวนหลาน จะมากกว่าลูกใช่ไหมครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเราลอง คำนวณดูครับถ้าหลาน เรามี50คนลองคูณเข้าไปดูครับ ถ้าหลานเรา100คน ลองคูณเข้าไปดูครับ นะฮะ สรุปแล้วนะครับลูกถ้าเรามีเยอะๆหลานก็ต้องมีเยอะ เพราะฉะนั้นรายได้ตามแผน สตาร์แมทชิ่ง นะครับจึงเป็นรายได้นะที่สามารถ ก่อให้เกิดโบนัสให้กับนะครับสมาชิกเองนะครับ ที่มีความตั้งใจนะครับและมีการเปิดโอกาสให้กับผู้คนอย่างต่อเนื่องนะครับและก็สม่ำเสมอด้วยโดยภาพรวมนะครับโดยสรุปแล้วนะครับ แผนตลาด โดยที่เขาเรียกว่าแผน สตาร์แมทชิ่ง ของบริษัท เอ็ม ซันเวิร์ก นะครับทำง่ายไหมครับมี2ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ รายได้ทั้งหมดมี7ทางด้วยกันนะครับ ข้อ 1 กำไรขายปลีก 20-30% นะครับข้อ 2 เป็นโบนัสสาขา 20% ข้อ 3 โบนัสส่วนบุคคล 20% ข้อ 4 นะครับโบนัสทีมอ่อน 20% ข้อ 5 นะครับโบนัสทีมแข็ง 10-13% นะครับข้อ 6 นะครับโบนัสสตาร์แมทชิ่งทีมแข็งชั้นลูก 100% และข้อ 7 นะครับโบนัสสตาร์แมทชิ่งทีมแข็งชั้นหลาน 50% นะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับว่าในแต่ละข้อนะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับในส่วนข้อ 1 นั้นกำไรขายปลีกนะครับ 20-30% นั้นนะครับเข้าใจไม่ยากครับข้อนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวนะครับราคาขายปลีกนั้นนะ900 บาทนะครับแต่เราซื้อในราคาสมาชิก750 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่างอยู่150 บาทมันก็คือกำไร 20% นะครับไม่ยาก สำหรับข้อนี้นะครับ ข้อ 2 นะครับโบนัสสาขา โบนัสสาขาก็คือ โบนัสของการที่เราไปแนะนำโดยตรงนะฮะ เขาคิดจากทุกๆยอดธุรกิจส่วนตัวนะครับของสาขาหรือคนที่เราไปแนะนำโดยตรงนั่นแหละครับ นะครับคิดและคำนวณใน 1,000 PV แรกนะครับนะส่วนที่เกินไม่ได้เอามาคิดในข้อนี้นะครับยกตัวอย่างเราเองนะครับเราแนะนำ A นะ A มียอด 1,000 PV นะครับ ก็เอา 1,000 PV ไปคูณ 20% นะครับเพราะฉะนั้นจะเท่ากับ200 บาทนะ B นะซึ่งเป็นคนที่เราแนะนำนะฮะมียอดธุรกิจ 1,000 PV เช่นกันนะครับก็เอา 1,000 ไปคูณ 20 ก็คือ 200 บาทนะฮะแต่เราสามารถที่จะแนะนำได้มากกว่า 2 คนนะครับ เอาละยกตัวอย่างนะครับถ้าเราแนะนำ C นะ ครับจำเป็นนะครับถ้าเราไม่วางฝั่ง A ก็ต้องวางฝั่ง B นะครับ B มียอดธุรกิจนะฮะ 1,000 PV ก็คูณด้วย 20% เข้าไป 200 นะครับดูในภาพนี้นะครับ วงกลมที่มีตัวอักษรสีส้มๆนะครับก็คือคนที่เราแนะนำโดยตรงนะครับเราสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับจะกี่คนก็ได้นะครับแต่การคำนวณนะอย่าลืมนะครับการคำนวณนั้นนะ จะคำนวณในส่วนที่ไม่เกิน 1,000 PV เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูนิดนึงนะครับส่วนที่นอกเหนือจากนะสไลด์นี้นะครับ ผู้คนที่เราแนะนำ A B C D E F G นะครับไปถึง K นั่นแหละครับคนที่เราแนะนำนั้นนะครับก็คือถ้าในเดือนถัดไปเขายังมียอดธุรกิจนะครับเนื่องจากว่านะเขามีการซื้อซ้ำ ก็จะมีการคำนวณนะครับ 20% นี้ตลอดไปนะครับนะซื้อเดือนไหนก็คำนวณเดือนนั้นซื้อเดือนไหนก็คำนวณเดือนนั้นนะครับเราก็ยังคงมีโบนัสสาขาอยู่นะครับ เรามาดูข้อ 3 โบนัสส่วนบุคคล 20% นะครับความหมายก็คือว่าเขาคิดจากยอดธุรกิจส่วนตัวนะที่เกินจาก 1,000 PV นะครับจำได้ใช่ไหมครับข้อ 2 ที่คำนวณไม่เกิน 1,000 นะแต่ในส่วนที่เกินจะถูกคำนวณในข้อ 3 นี่แหละครับซึ่งกลายเป็นโบนัสส่วนบุคคลนะครับยกตัวอย่างอย่างนี้ครับนะเช่นนะครับ คนคนนี้นะในภาพ ซื้อ ผลิตภัณฑ์รวมแล้ว 5,000 PV นะครับเพราะฉะนั้นนะครับส่วนที่เกินจาก 5,000 นะก็คือ 4,000 PV นี้เอาไปคูณด้วย 20% นะฮะก็จะเท่ากับ800 บาท800 บาทนี่แหละครับที่เขาคิดว่าเขาเรียกว่า คิดเป็นโบนัสส่วนบุคคลนะครับเงิน800 บาทโอนเข้าบัญชีของนะครับคนในภาพนี้แหละนะก็คือในแดงในภาพนี้แหละนะครับ มาดูต่อนะครับว่า เมื่อเราทำธุรกิจนะครับสร้างธุรกิจขึ้นมานะเราก็จะมี2ทีมนี่แหละฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะฮะเราเห็นในภาพนี้ไหมครับเราเรียกว่าเป็นทีมฝั่ง A นะซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายและอีกทีมหนึ่งก็คือฝั่ง B ก็อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูคะแนนที่เกิดขึ้นครับนะฮะ ฝั่ง A นะมี 400,000 PV นะครับฝั่ง B นะมี 600,000 PV เพราะฉะนั้นนะครับ ฝั่ง A คะแนนน้อยกว่านะก็เรียกว่าทีมอ่อนฝั่ง B คะแนนมากกว่าก็เรียกว่าทีมแข็งนะครับในการคำนวณโบนัสทีมอ่อนนั้นนะฮะเขาก็เอาคะแนนทั้งหมดที่คำนวณนะจากทีมอ่อนนี่แหละครับนะ ก็เอาไปคูณ 20% นะก็จะเกิดผลลัพธ์ 80,000 บาท นะลองสังเกตนะครับ 80,000 บาทนะคำนวณมาจากยอดองค์กรนะหรือยอด PV ทั้งทีมนะครับ ในส่วนของข้อ 5 นะครับโบนัสทีมแข็งนั้นนะครับ 10-13% นะครับเราลองสังเกตนะครับ ในทีมแข็งนั้นน่ะจะมีอยู่ทั้งหมด 600,000 ใช่ไหมครับ ใน 600,000 นี้นะครับ การคำนวณโบนัสทีมแข็งนั้นน่ะเขาคำนวณนะ balance ทีมอ่อน แปลว่าอะไรครับ หมายความว่าทีมอ่อนคิดไปเท่าไหร่ นะคือคำนวณไปเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ทีมอ่อนคำนวณไป 400,000 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทีมแข็งก็ต้องคำนวณที่ 400,000 เช่นกัน ก็เอา 400,000 เนี่ยครับไปคูณ 10% ก่อนนะครับในเบื้องต้น คูณเข้าไปออกมาเป็นเงิน 40,000 บาท เพราะฉะนั้น 40,000 บาทเนี่ยก็คือเป็นโบนัสทีมแข็งทั้งหมดนะที่ได้รับ แต่ในทีมแข็งสังเกตไหมครับจะมีอยู่ 600,000 เมื่อคิดไปแล้ว 400,000 ก็ยังเหลือส่วนต่างอยู่ 200,000 นะในวงกลมสีเหลืองนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นยอด 200,000 PV ก็จะถูกเก็บ เอาไปไว้ในเดือนหน้านะ เห็นไหมครับ ยอดจะไม่หายไปไหนยังถูกเก็บไว้ในเดือนหน้านะครับ ทีนี้เรามาลองดูครับเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าโบนัสทีมอ่อน และโบนัสทีมแข็ง นะครับสูงสุดที่บริษัทคำนวณนะให้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับสูงสุดก็คือ 2,400,000 PV นะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ ภาพนี้ที่เห็นนะทีมอ่อน 2,400,000 ทีมแข็ง นะก็ 2,400,000 แต่ในทีมอ่อน ลองดูนะครับเอา 20% ไปคูณ 2,400,000 นะครับก็จะกลายเป็นเงินออกมาทั้งหมดคือ 480,000 บาทนะฮะและในทีมแข็งก็ต้องถูกคำนวณสูงสุดที่ 2,400,000 PV เช่นกันนะครับ แต่การที่จะคำนวณ 10% 11 12 หรือ 13 เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ ถ้าหากว่า ยอดตั้งแต่ PV แรก ไปถึง 900,000 PV นะฮะจะถูกคำนวณที่ 10% นะฮะ ถ้ายอด PV มากกว่า 900,000 ไปถึง 1,200,000 จะถูกคำนวณที่ 11% ถ้ามากกว่า 1,200,000 ไปถึง 1,800,000 จะถูกคำนวณที่ 12% ถ้ามากกว่า 1,800,000 ไปถึง 2,400,000 จะถูกคำนวณที่ 13% นะครับ ทีนี้เรามาลองดูครับ ในเมื่อทีมแข็งสูงสุด ที่ 2,400,000 PV นะครับ เราก็จะคำนวณ นะครับโดยการเอา 13% ไปคูณ 2,400,000 PV นะครับก็จะเป็นยอดเงิน 312,000 เพราะฉะนั้นนะครับ ยอด โบนัสที่เกิดขึ้นในทีมอ่อนและทีมแข็งรวมกันแล้วนะใน 1 เดือนสูงสุดก็คือ 792,000 บาทครับคราวนี้ผมอยากให้สังเกตนะครับว่าโบนัสทีมแข็งนะครับ คูณกันออกมาแล้วนะครับก็คือ 312,000 ประเดี๋ยวถัดไปเราก็คงทราบนะครับว่า โบนัสทีมแข็งสูงสุดที่เขาเรียกว่า maximum นี้นะครับ 312,000 จะมีบทบาทนะครับทำให้เราสามารถที่จะคำนวณนะมองเห็นอะไรหลายหลายอย่างได้นะครับ